วันนี้เราก็มาชมฟาร์มหมูนะครับ ของแถวห้วยศาลานะครับ วันนี้เรามากันหลายคนนะครับ
โอ้มันนอนกินน้ำกูจังวะ
นี่ครับ หมูก็ค่อนข้างจะตัวใหญ่ทุกตัวเลยนะครับตอนนี้เป็นตัว ไอ้นี้ก็คือของถือว่าเป็นลูกๆของเขานะครับ ไม่ใช่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เห็นตัวใหญ่ๆนะครับจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตัวนั้นก็อยู่ประมาณ200กว่าโลขึ้นนะเห็น บอกอยู่นะครับเห็นถามเจ้าของเขาครับ หมูค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เรามาเอาหมูไปงานบวชนะครับ มาซื้อนะครับ ไซส์นี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับไซส์นี้นะครับ ก็อยู่ประมาณน่าจะไม่เกิน100 กิโลนะครับไซส์ฝั่งนี้นะ ฝั่งนั้นก็เป็นลูกหมูนะครับเพิ่งออกประมาณสัก ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ฝั่งนู้นนะครับเห็นเจ้าของบอกนะ ฝั่งนี้ก็ นะครับ เยอะนะครับหมูที่นี่เยอะนะครับ เห็นเจ้าของบอกกินเก่งทุกตัวเลยนะครับ นะครับ จะมาเล่นกล้องแล้วนะครับ ดูนะครับสนใจนะครับ ดูนะครับ เข้ามาหาเยอะเลยมาแล้วนะครับ ดูนะครับ มันก็คงจะสงสัยนะครับว่ามันยืนทำอะไรนะ เวลามีงานบุญงานบวชอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมาซื้อหมูที่นี่นะ ครับ ที่นี่เขาเลี้ยงไกลไกลชุมชนมากนะครับ ออกจาก บ้านห้วยศาลามาก็ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับก็จะไม่อยู่ติดใกล้ชุมชนนะเพราะว่าจะมีกลิ่นรบกวนนะครับ ค่อนข้างเหม็นนะครับ กำลังกินนะครับ
โอ้ยนี่ก็เป็น200กว่า
หมูดำครับหมูดำนะครับ อันนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ12คอกนะครับอยู่นี่นะครับ นะครับดูช่องหมูกินน้ำนะครับ นี่ก็คือช่องหมูกินน้ำนะครับ ดูนะครับ ดูครับไปดูหมูกินน้ำกัน ดูครับดูความฉลาดของหมูนะครับ กินน้ำนะครับ ตัวข้างล่างก็สบายนะครับ เย็นนะครับ กินน้ำข้างล่างสบายนะครับ นั่นก็คือที่ให้อาหารนะครับเห็นเจ้าของบอกว่าให้ทีเป็นกระสอบเลยนะครับ ไม่ใช่น้อยให้สองมื้อนะไม่ได้ เช้าแล้วก็เย็นนะครับ มันไม่ถึงว่าเย็นก็ช่วงบ่ายๆนั่นแหละครับ
เดี๋ยวพวกมึงฆ่าได้
ครับมาเยอะเลยครับ นี่ครับมาดูหมูกินน้ำนะครับ นะครับไอตัวข้างล่างก็นอนสบายเลยนะครับ ดูมันกินนะฉลาดนะครับ อันนี้ก็คือก๊อกน้ำนะครับที่เปิดไว้ให้มันกินนะครับ ดูนะครับ มันทำหน้าทำตากันนะ ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
โอ้ยเนี่ยไปถ่ายรูปอยู่เด้อมันจะพูด